ไปไปกันเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย ไปเลยค่ะ ไปทำยังไงทำยังไงทีนี้ไป ไปสวัสดีครับมาเลยไปด้วยเขาไปด้วยอยู่เขาไปด้วยอยู่เขาไปเดินเดินก่อนพ่อไม่รู้จักทางไป ไปไปสวัสดีครับคุณครูอ่าคุณครูสวัสดีครับ เอ้ยเอาสวัสดีครับคุณครู เอามอบเงิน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  เอาเงินให้คุณครูสวัสดีครับคุณครูไปตรงไหนไปตรงไหน ตรงไหนอยากให้พ่อไปดูอะไร ฮะ อยากพ่อไปดูอะไร ไปดูอะไร ตรงนี้เหรอ สวัสดีครับคุณหญิงด้วยสวัสดีครับคุณครูครับ อ๋อต้องเอารองเท้าไว้ตรงนี้เหรออ่าลงไว้ยังไงไว้ยังไง
ไว้ยังไงไว้ให้คุณพ่อดูหน่อย
โอ้ย แล้วทำยังไงต่อแล้วทำยังไงต่อ ฮะ
มานี่
ฮะ อุ้ยไปไม่ได้แล้วจะรีบพ่อรีบไป
อะไร
ใช่ไปบ๊ายบายสวัสดีครับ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 
ไม่จับโจนะให้มันได้
โอเคโอเคโอเคไป บ๊ายบาย
ตังกันไปออมตังกันนะคะ